เอาเลยพลอย
เฮ้ยอยากใส่ตรงนั้นนะใครก็ได้
ฮะ
อ่านวิดีโอ เสื้อกำลังจะระเบิด
ฮะ <laughs> เก๋มีความรู้สึกไงบ้างหันมากับกล้องหน่อยเร็ว มีความรู้สึกไง อยากกินไหม
ใช่หิวมาก
<laughs>
มาจับตาดูวินาทีที่เก็บฟันในนี่มือจะขาดหรือเปล่า
เก๋เอาเลย
หยิบมาเลย ไม่มันไม่อยากทำไม่กล้าฟันอ่ะ ทำนี้ไว้อัดให้มาไปถ่ายต่อให้ มาดูทรงวุฒิมีแต้มกับการดานค่ะ ท่าทางการ นิ้วจะขาดเมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs>
ใส่ไหม ใส่ให้ไหม
ระวังมือนะเบียร์
เก๋เอาอันตรงๆได้ไหมเนี่ย
นี่
โอ้โหเบี้ยวด้วย
นี่มันคืออะไรอ่ะ ดูเก๋ดูเก๋ โอ้โห
มือ
เออใจเย็น
วาง
มาดูวินาที และแล้วเธอก็ทำสำเร็จ ในขอดูมือเลยค่ะ ว่าอยู่ครบหรือเปล่า
เอาไหมเอา
โอเค
แบ่งกัน ใหญ่
มาดูส่งมีแต้ม อือหือ
ใส่ไปแล้วครับ เก๋อย่าเอามือใส่เข้าไปนะ ใส่ดีๆใส่ดี น้ำอ้อยที่ทำมาก็ได้แบบนี้ครับ นี่ เยี่ยม เยี่ยม เย่
จีจี
ขอหน่อย ขอหน่อย
ได้ยัง
ได้ ขอบคุณมาก
ถ่ายรูปผลผลิตตัวเอง
ผลผลิต เอาใส่น้ำแข็งก่อนเหรอ
ดูนี่ได้ไหมคะ
ใส่น้ำแข็งก่อนไหม
เอาใส่น้ำแข็งก่อนแล้วก็มาใส่
พลอยใส่ให้หน่อย พอแล้ว
เก๋
ขออีกนิดนึงก็ได้ อย่าให้หมดนะ ลำบากใจจริงๆ พอแล้ว ไป ใส่นู่น
ขอตักน้ำแข็งตักแก้วมาน้ำแข็งเปล่า ตักมาเยอะๆเลย
ฮะ
สีชมพู
เอาเยอะไหมเบียร์
หืม เอากินในนี้เยอะๆอืม
ชอบใช่ไหม
ขอหน่อยลูก
อุ้ยหล่นเลย พอ แม่
อืม
ต้องเก็บไว้ใช่ไหมพี่เบียร์
อืม
เก็บไว้ใช่ไหม
เราพาไปลงใน YouTube
อ๋อ
ถั่วแดง
อ่ะลูก
ถั่วแดงหรือถั่วดำอ่ะ
แสดง
น้องขา
แดง จะใส่ถั่วแดงนะคะต่อไป แล้วต่อไปแล้วก็ใส่เฉาก๊วย
ทำให้อาจารย์ให้แก้วอันนี้ได้กินยัง ยังละแก้วยาวๆยังไงครับอ๋อยาวไม่เอาลูกหนูจะกินขนมเปล่า
เอานี้ไหมจ๊ะ
เอา
นี่คืออะไรไม่รู้อ่ะ
ต้อง
ทดลองพี่
ฮะ
ทดลองเที่ยว
นี่คือฟักทองเชื่อม
ฟักทอง
ขอบคุณมากครับยังไม่มีคนบาดเจ็บ
เชื่อได้ป่ะ
กินน้ำก่อนนะ
เดี๋ยวพอไอ้นี่กลับไปเดี๋ยวจะมีคนมาเก็บ
ไม่เอา
อร่อยป่ะ
อร่อย ชิมดู
เค็มๆลองกินดูดิ ที่มือใครไม่รู้
<laughs> เก๋ล้นแก้วแล้วอะ ดูผลผลิต
นะคะถ่ายให้เบียร์
มีความรู้
อย่างกินอย่างเป็นไงอร่อยไหมวันนี้น้ำอ้อย
อืม รู้สึกยังไงคะ
ปลาเล่นปลาเล่น
<laughs>
ที่มันเคยตกลงไปหรือเปล่า
มันต้องมีอยู่แล้ว
แต่ว่าก็อร่อยดีโอเคตาย
อืม รู้สึกยังไงบ้าง
ก็เหมือนน้ำอ้อยอ่ะ
น้ำอ้อยน้ำมึงรู้สึกยังไงอ่ะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมดูได้ใส่อะไรมาบ้าง
มีฟักทอง
อืม
มี
กูรู้จัก
อ๋อเหรอ
เออ